ฝันเห็นเรือ หญิงชายใดฝันว่าได้นั่งเรือไปสู่มหาสมุทรอันกว้างขวาง ทำนายว่าจะทำการใดก็จะเป็นผลสำเร็จ การเสี่ยงโชคก็จะได้ผลสมความมุ่งหมาย เลขนำโชค สองห้า สองสาม ห้าสาม สองห้าหก สองสามห้า สามห้าสาม